ที่สุดทองคำมาตามนัดครับ ปิดสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ของ gold spot ส่งมอบทันทีเป็นครั้งที่ 12 New High ของ Gold Future เป็นครั้งที่ 8 ของปีนี้ New High และในที่สุดยังจะไปต่อหรือไม่ดูกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ที่สุดนะฮะราคาทองคำโลกก็ไปได้สวยอย่างที่หลายคนกำลังตั้งความหวังว่าเมื่อไหร่จะมากันสักทีและในที่สุดก็มาจนได้นะครับตามเวลาวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม 2025 ราคาทองคำในนิวยอร์กสหรัฐปรากฏว่าสวยทีเดียวเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเราก็รายงานไปแล้วประมาณตอน 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยติดตาม BTimes ดีๆนะฮะและปรากฏว่าปิดตลาดเมื่อคืนสวยมากๆเลยฮะขึ้นมาถึง 44 เหรียญ 17 เซนต์ต่อออนซ์สำหรับราคาทองคำส่งมอบทันทีหรือ gold spot ที่นิวยอร์กและในราคาจอดก็คือ 2,979 เหรียญ 76 เซนต์ต่อออนซ์ขึ้น 1.6% เมื่อคืนครับ 44 เหรียญนะฮะในขณะเดียวกันนี่นะครับ Gold Future เมื่อคืนก็ขึ้นได้สวยเลยทีเดียวนะครับ 44 เหรียญ 50 เซนต์และราคาที่ปิดคือ 2,991 เหรียญ 30 เซนต์ต่อออนซ์เมื่อคืนขึ้นทีเดียว 1.5% ในขณะเดียวกันนี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นราคาสูงสุดระหว่างวันของ Gold Future เมื่อคืนนะฮะ ขึ้นไปทะลุทะลวงถึง 3,001 ดอลลาร์ 10 เซนต์ต่อออนซ์โอ้โห เมื่อคืนนี่สถิติเนี่ยจดไม่หวาดไม่ไหวเยอะไปหมดเลยนะฮะ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับปรากฏว่าราคาทองคำทั้งส่งมอบทันที แล้วก็ Gold Future ล่วงหน้าเนี่ยขึ้น 3 วันติดต่อกันเกือบ100 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ท่านผู้ชมครับจดสถิติดีๆนะฮะมันเกิดขึ้นมันประดังประเดเข้ามาในช่วงวิผมบอกแล้วว่าถ้าตัวเลขเงินเฟ้อผู้ผลิตเดือนกุมภาพันธ์ในสหรัฐอเมริกานั้นออกมา 2 แนวทางไหนราคาจะเป็นยังไง แต่ก่อนจะไปตรงนั้นดูสถิติกันนิดหนึ่งนะครับคืนที่ผ่านมาเกิดขึ้นอะไร ราคาสูงสุดระหว่างวันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และเป็นครั้งแรกที่เกิน 3,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่คือ 2 สถิติแรก สถิติต่อไปคืออะไรครับ ราคาทองคำส่งมอบทันที หรือว่า gold spot ปิด อย่างเป็นทางการสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ 2,979 เหรียญ 76 เซนต์เท่ากับว่าทำราคา new high เป็นครั้งที่ 12 ตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงเมื่อคืนก็อีก 2 สถิติรวมเป็น 4 สถิติละต่อมานะครับ Gold Future เมื่อคืนเป็นไง มีอีก 2 สถิติของ Gold Future นะฮะ ก็คือปิดไปที่ 2,991 เหรียญ 30 เซนต์ต่อออนซ์สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ และเป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเป็น new high ครั้งที่ 8 ของ Gold Future อีก 2 สถิติ เท่ากับเมื่อคืนเนี่ย 6 สถิติไม่พอครับ ราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงเมื่อคืนนี้พฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม 2025 ขึ้นกว่า 14%ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ 2 เดือนครึ่ง สุดๆนะครับท่านผู้ชมครับ มาถึงนาทีนี้สำหรับคนที่จะลงทุนทองคำก็ต้องวางเกมวาง strategy วางกลยุทธ์กันดีๆนะฮะถึงถามครับว่าจากนี้ไปเนี่ยกล้าซื้อหรือกล้าขาย กล้าซื้อหรือกล้าขายไม่ใช่คำถามว่าขายหรือซื้อนะฮะคุณกล้าจะซื้อคุณกล้าจะขายไหมทองคำจากนี้ไปที่ขึ้นมาขนาดนี้กันแล้วใครกล้าซื้อพิมพ์กล้าซื้อใครกล้าขายพิมพ์กล้าขายนะครับทีนี้พอดูตรงนี้เสร็จก็เป็นอันว่าเมื่อสถิติใหม่ขึ้นยกแผงกันเสร็จเนี่ยนะฮะเราต้องดูครับปัจจัยเมื่อคืนก็เป็นเพราะว่า ตัวเลขเงินเฟ้อของผู้ผลิตสินค้าในสหรัฐอเมริกาเดือนกุมภาพันธ์นั้นออกมาอันนี้น่าใจหายและก็เหนือเกินคาดหักปากกาเซียนเพราะอะไรทราบไหมฮะคือมันนิ่งมันส่งมันไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับเดือนมกราคมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะคือถ้าออกมาแล้วไม่สูงไปกว่าที่คาดอันนี้ก็เป็นเรื่องดีแต่พอออกมาปรากฏว่านิ่งนะมกราคมขึ้นเท่าไหร่กุมภาพันธ์ขึ้นเท่ากันอ้าวอย่างนี้นักลงทุนก็ใส่เลยสิครับนะฮะนักลงทุนก็ใส่เข้าไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเมื่อคืนก่อนนี้เป็นไงฮะเงินเฟ้อของผู้บริโภคทั่วไปและขั้นพื้นฐานขึ้นก็จริงแต่ขึ้นต่ำกว่าที่คาดเพราะฉะนั้นได้2ปัจจัยบวกส่งมาแล้วแต่เมื่อคืนที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมฮะ วักทองมาอยู่ตรงนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์โฮเวิร์ดลุตนิกเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะต้องถดถอยมันก็คุ้มค่ากับการที่จะทำให้นโยบายการบริหารเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นั้นอยู่ในกรอบอยู่ในร่องอยู่ในรอยและบริหารจัดการได้แบบมีประสิทธิภาพโอ้โหพอให้สัมภาษณ์อย่างนี้ก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ายอมรับไกลๆนะฮะว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะเกิดการถดถอยเพราะฉะนั้นนักลงทุนยิ่งใส่เงินเข้าไปเลยครับเพราะว่าอะไรฮะถ้าเกิดภาวะ recession หรือการถดถอยนั่นก็หมายความว่ามันจะตามต่อมาด้วยอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเช่นเงินเฟ้อจะพุ่งสูงดอกเบี้ยก็จะต้องเพิ่มสูงขึ้นปิดความเสี่ยงกับเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่จะอ่อนค่าลงไปดังนั้นด้วยมุมคิดทั้งหมด3เหตุผลนี้จึงดันราคาทองคำไปไกลขนาดนี้จริงๆนะครับนี่ยังไม่นับนะครับว่ามีมุมมองของนักวิเคราะห์นี้ออกมาไล่เรียงกันครบทุกรูปแบบเมื่อคืนอีกปัจจัยหนึ่งก็เพราะอะไรฮะกองทุนที่มีการลงทุนทองคำใหญ่ที่สุดในโลกโดยเฉพาะกองทุนประเภทหน่วยลงทุน ETF ที่เรียกว่า SPDR เนี่ยนะฮะเขายอมรับเลยนะครับว่าเมื่อสิ้นสุดกุมภาพันธ์ที่ผ่านไปกองทุน SPDR เนี่ยซื้อทองคำสะสมกันไว้เป็นทองคำแท่งด้วยนะฮะ 907.82 เมตริกตัน สะสมมากที่สุดในรอบ1ปี6เดือนหรือตั้งแต่สิงหาคม 2023 เป็นต้นมาเห็นไหมฮะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกองทุนต่างๆเนี่ยพยายามซื้อทองคำเพื่อปิดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนสูงจากเรื่องของนโยบายสงครามภาษีและก็เศรษฐกิจของอเมริกาที่อาจจะเกิดภาวะเรียกว่าถดถอยหรือ recession กันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์จากธนาคาร Standard Chartered ก็ออกมาพูดหลายปัจจัยเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แน่ใจและในที่สุดตอนนี้พอทุกอย่างมันประดังประเดครับก็กลายเป็นสูตรสำเร็จเหมาะสมที่ดันราคาทองคำนั้นไปได้ไกลและเกิดสถิติทั้งหมด8อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะฮะส่วนเช้าวันนี้ทองคำประเทศไทยจะเป็นยังไง นะฮะถามคำถามไปแล้วว่ากล้าซื้อกล้าขายมันถามต่อนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้ราคาทองคำในประเทศไทยนะเอาปิดนะฮะไม่เอาเปิด ปิดวันนี้ทองคำในประเทศไทยส่งท้ายวันศุกร์เนี่ยทำนิวไฮได้หรือไม่ได้ส่ง ได้หรือไม่ได้ส่งเลยนะครับ 47,050 บาทสำหรับทองคำแท่งเมื่อวานนั้นเป็นนิวไฮของไทยครั้งใหม่ไปแล้วคำถามคือราคาทองคำในประเทศไทยปิดวันนี้ศุกร์ 14 มีนาคมตอน 5 โมงเย็นท่านผู้ชมคิดว่าทำนิวไฮต่อเป็นวันที่ 2 ได้หรือไม่ได้ส่งถ้าได้พิมพ์ได้นะฮะถ้าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะฮะ